บรรยากาศนะครับใกล้เลิกงานแล้วครับเริ่มเอารถมาเก็บกันแล้วนะครับ จานเดียวก็จะพอก่อนนะพี่น้องนะครับวันนี้เตรียมย้ายรถครับ ย้ายไปทำบ่อโน้นให้ลูกค้าก่อนเนาะเจ้าเดียวกันครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับเขาจะเลี้ยงแล้วนะครับ สองบ่อครับต้องย้ายไปฝั่งโน้นก่อนเพราะฝั่งโน้นมันมีการเลี้ยงอยู่เนาะนะครับ อาจารย์เดียวก็ถอยยาวๆไปครับ ต้องตอนเนาะฝั่งนั้นไม่มีดินนะครับต้องตอนเข้าไปโน่นนะครับพี่น้องนะครับ เอาดินบริเวณนี้ครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ต้องตอนเข้าไปโน่นก่อนนะครับพี่น้องนะครับโน่น จุดเริ่มต้นนะครับยังขาดอีกเยอะครับ แต่ก็ว่ายังขาดอีกเยอะ ก็ใกล้เลิกงานแล้วครับ คุยกับพี่เดี่ยวเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าพี่เดี่ยวขอยาวๆก่อนนะครับให้ได้เยอะก่อนงานนะครับ แทรกเตอร์เราก็จอดแล้วนะครับเนี่ย ส่วนซานี่เราก็รวบคันอยู่นะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์เดี่ยวก็จะยาวไปนะครับ ฝนก็จะมาอย่างเดียวเลย ไม่ไหวครับเหนื่อยนั่งดูก่อน แทรกเตอร์น่าจะอยู่ช่วยนี่ครับวันนี้วันพรุ่งนี้เนาะนะครับ ไปแต่อาจารย์เดียวคันเดียว ไปทำให้เสร็จแล้วแทรกเตอร์ค่อยตามหลังไปนะครับ อาจารย์เดี่ยวตักนี้ก็ติดฟันสิครับพี่น้อง ไม่ติดครับ โอ้ ยืดสุดบูมเลยฮะสุดๆครับกองดินกองนี้เนี่ย ติมเป๊ะ เอา มาดูมุมฝั่งนี้ครับ ไปหาพี่กิตนะครับไม่ได้ไปแล้วลูกพี่ไปงานศพด่วนครับ ก็เลยต้องกลับมาอยู่กับอาจารย์เดียวเหมือนเดิม นะครับ ส่วนพี่อ่างนะครับแท็กเตอร์เราก็ดับแล้วนะครับตอนนี้เรานั่งอยู่บนรถแท็กเตอร์เนาะนะครับถ่ายอาจารย์เดียวอยู่ อาจารย์เดียวก็ไม่ไหวแล้วครับง่วง อาจจะเลิกแล้วนะครับ สัก 5:30 6 โมงแหละไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นครับอาจารย์เดียว Super XM นะครับ ก็เป็นรถรุ่น8นะครับถือว่าสวยเลยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของรุ่น8นะครับ กับ Super XM นะครับ มันจะมีรุ่นนะครับSuper นะครับ รุ่น Super X นะครับแล้วก็ Super XM นะครับกับโกเบนะครับของรุ่น8นะครับรุ่นสุดท้าย ก่อนขึ้นไปเป็นรุ่น140รุ่น11นะครับ รุ่นใหม่นะปัจจุบันนี้นะครับอันนี้คือรองจากรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่ทราบนะครับสเปคของเขาเนาะนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ Mitsubishi นะครับ4สูบนะครับ common rail นะครับ Direct Injection นะครับ Intercooler นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ใบแท็กอยู่ที่70เซนครับ นะครับรุ่นนี้เป็น LC นะครับ ถ้าบุงกีชุดเดิมของเขาแขนสั้นแขนเดิมนะครับก็บุงกี 0.63 นะครับลูกบาศก์เมตรนะครับ มีไฟสวิงนะครับนี่ไฟท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็ยังเป็นจอธรรมดานะครับเป็นจอสีนะครับจอธรรมดาเนาะนะครับ ไม่ใช่สีนะครับพูดผิดนะครับเป็นจอสีเดียวนะครับยังไม่เป็น จอสีนะครับยังเป็นสีเหลืองอยู่นะครับจอธรรมดานะครับรุ่นนี้ ถัดจากรุ่นนี้ไปนะครับถึงเป็นจอสีนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นไม่มีกล้องหลังเนาะนะครับส่วนรุ่น เอา ต่อครับต่อ เมื่อกี้สายเข้านะครับไม่รู้ว่าพูดถึงไหนแล้วนะครับ ก็ใกล้จะเลิกงานแล้วครับ เดี๋ยวต่อนะครับ เดี๋ยวต่อคุยฟังนะครับ รถคันนี้ก็รถของน้องเนาะนะครับ ของเถ้าแก่นะครับขับโดยพี่เดี่ยวเนาะขับมายาวนานแล้วครับ ก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นบูมยาวนะครับ ก็ยังไม่ถึงปีทีนะครับยังไม่ถึงปีทีนะครับ เมื่อก่อนก็มีเจ้ามาร์คทีนะครับมาร์คทีนะครับ2คันนะครับนอกเมื่อก่อน มาร์คที120นะครับ บูมยาวก็ใส่บูมยาวตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับช่วยกันเมื่อก่อนคันนี้ก็เป็นบูมสั้นนะครับ ได้ทั้ง2งาน2อย่างเนาะเมื่อก่อนก็คนขับคนเก่านะครับก็คือพี่กิตนะครับ ทีนี้พี่กิตก็ออกไปนะครับ น้าอองก็ อายุมากนะครับไม่มีใครสานต่อนะครับ ก็เหลือไว้คันเดียวครับเหลือไว้คันนี้ให้พี่เดียวเนาะได้ขับนะครับ กับคันคูโบต้าคันเล็กเนาะนะครับ ไม่มีใครสานต่อครับน้องแกอายุเยอะแล้วนะครับใกล้จะ หน้า ปี2ปีนี้นะครับก็น่าจะเลิกแล้วนะครับน้องบอกนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อถ้ารู้จักน้องแรกๆเนาะน่าจะมันนะครับช่วงทำบ่อกุ้งนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่งมารู้จักกันตอนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับ นุกครับ เป็นเถ้าแก่ที่เก่งนะครับใช้คำว่าเก่งเก่งมากนะครับ บริหารการจัดการงานนะครับให้ลูกน้องนี่โอ้สุดยอดครับตั้งแต่ร่วมงานกันมานะครับน้องนะครับ เป็นเถ้าแก่ที่ใจดีนะครับ สปอร์ตนะครับทุกอย่างเลยครับใช้คำว่าสปอร์ตทุกอย่างนะครับคนขับเลยไม่ไปไหนเนาะนะครับเนี่ย ก็คือ รถเนี่ยถูกเซตไว้ให้หมดเรียบร้อยครับคือคนขับเราคือมีหน้าที่ขับกับอาจารย์บีอย่างเดียวนะครับ น้องแกจะมาเช็คระบบเลยสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนย้อนกลับไปตอนที่ว่าแกยังมีแรงอยู่เนาะ รถเนี่ยไปลงหน้างานจอดให้เรียบร้อยนะครับเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่คนขับก็คือพี่เดียวนะครับอาจารย์บีขับอย่างเดียวเนาะเมื่อก่อนนะครับแต่อย่างหนึ่งพี่เดียวก็ขับรถนะครับดูแลด้วยเนาะนี่ สภาพรถทุกวันนี้ครับพี่น้องนะครับรถ 4-5 ปีแล้วเนาะ ยังสภาพเหมือนดีเหมือนเดิมครับ ยังไม่มี สึกหรอตรงไหนเลยนะครับ ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับรุ่นนี้เนาะ ที่พี่เดียวขับมาเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนมุมยาวด้วยนะครับ ทั้งเรื่องงานด้วยนะครับงานมันเริ่มน้อยลงน้อยลงเนาะนะครับ มันไม่ยุคเฟื่องฟูเหมือนเมื่อเอาย้อนกลับไปสัก5 ปีเมื่อก่อนเนาะช่วงที่ว่าสร้างแล้วเกิด การเลี้ยงกุ้งไม่ได้แล้วเกิดอีเมสนะครับเขาเริ่มสร้างบ่อสร้างอะไรกันใหม่เนาะ ช่วงนั้นก็คึกคักกันพอสมควรนะครับก็มาซบเซา ช่วง2 ปีหลังเนี่ยครับเนี่ยนะครับ งานก็เริ่มน้อยลงนะครับงานนากุ้งนะครับ ก็จะเหลือแต่งานเก็บนะครับงานซ่อมงานแซมนะครับ งานใหญ่ๆแบบนี้ก็เนี่ยครับเพิ่งจะมีนะครับ งานที่อยู่แบบนี้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับนี่เพิ่งจะมานะครับ แต่ถ้าเมื่อก่อนมันจะเข้าตามฟาร์มตามอะไรปุ๊บอยู่ได้ประมาณ3 วันหรือ4 วันเยอะสุดก็คือ7 วันนะครับ แต่ถ้าเมื่อก่อนคือเข้าฟาร์มไหนก็คือ เข้าแล้วออกยากเลยนะครับทำงานมาก่อนงานมันเยอะครับ เลี้ยงกุ้งได้เนาะปรับปรุงกัน ก็คุยให้ฟังครับ สมัยก่อนเนาะ และอีกอย่างนะครับสาเหตุที่น้องให้เปลี่ยนเป็นบูมยาวนะครับ ก็มีเหตุผลนะครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ตัวเลือกนะครับใช้คำว่าตัวเลือกเนาะ ให้เป็นตัวเลือกแรกนะครับคือการบริหารงานของเถ้าแก่นะครับคือน้องนะครับ แกพยายามให้เป็นตัวเลือกแรกเนาะเพราะว่าบูมยาวมันเยอะแล้วนะครับบูมยาวไม่ใช่บูมสั้นเยอะนะครับแถวนี้เขตแถวนี้งานนากุ้งเยอะนะครับ เยอะมาก แล้วทีนี้การจ้างการอะไรแขนสั้นมันก็มีเยอะนะครับทีนี้แกก็เปลี่ยนเป็นแขนยาวดีกว่านะครับ เพิ่มทางเลือกให้ลูกค้าเนาะบางที่บางอย่างนะครับ รถแขนสั้นทำไม่ได้เนาะแขนยาวก็ได้รับโอกาสไปนะครับคือการวางแผนนะครับของน้องแกเป็นคนที่เก่งมากนะครับ นี่ก็คือมาเล่าประวัติให้ชมเนาะ อยู่ด้วยกันมากับผมกับพี่เดียวเล่พี่กิตนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ สนุกสนานครับ เราจะถ่ายทอดถ่ายอะไรให้พี่ๆน้องๆชมกันไปเรื่อยเนาะนะครับกับงานนากุ้งแบบนี้นะครับงานก็จะไม่มีอะไรที่มันหวือหวาเป็นอะไรที่ เหมือนกับทางอื่นเนาะนะครับก็งานก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องฝีมือการขุดบ่อขุดอะไรต้องยกให้เขาครับ คนขับแมคโครนะครับงานนากุ้งเนี่ยนะครับ ไปแบบไม่กลัวจมนะครับต้องใช้ประสบการณ์สูงนะครับอยู่กับนากุ้งเนี่ยกว่าจะได้รับโอกาสจากเถ้าแก่เนี่ยยากนะครับถ้าคนไม่เคยขับงานนากุ้งเขาจะไม่ให้ขับเลยนะครับ ต้องค่อยมีประสบการณ์นะครับสะสมแต้มไปเรื่อยนะครับถึงจะขับแบบเต็มตัวนะครับ นี่ก็คือเล่าให้ฟังครับพี่น้องนะครับ ก็เริ่มทำเพจกันมานะครับแต่ว่าก็เพิ่งมาทำแบบจริงจังนะครับก็เมื่อต้นปลายเดือนมกราที่แล้วนี่ครับนะครับ เอา ลองทำแบบจริงๆจังดูดินะครับเผื่อมีคนติดตามนะครับกับน้าอองคุยกับน้าอองนะกับทีมงานก็เลยทำช่องขึ้นมาเป็นต้าแมคโครสเมือง Excavator นะครับผมนะครับ แรกๆก็ถ่ายเล่นๆนะครับไม่ได้คิดอะไรมากเนาะ แต่พอทีนี้ก็เริ่มมีแฟนคลับมี FC ชอบนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามปรับปรุงนะครับการนำเสนอนะครับเนาะ นะครับจะพยายามปรับปรุงการนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับให้เก่งไปเรื่อยนะครับ เริ่มรู้นะครับเริ่มคำพูดคำจานะครับ ก็ยาวๆไปครับดูพี่เดี่ยวกันไปยาวนะครับ ของานของเรานะครับก็อยู่สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีเนาะภาคใต้นะครับ เป็นงานนากุ้งนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับเขตที่เราอยู่นะครับ FC ท่านไหนที่ว่า อยากมาหานะครับมาได้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็ดูคลิปไหนคลิปไหนก็จะมีอาจารย์เดียวนี่แหละครับน้าอองเลนะครับ พี่คิดนะครับ หลักๆนะครับ พี่กิตก็ลืมบอกนะครับ ก็ไปขับในทีมงานหนึ่งเนาะทีมงานเดียวกันนะครับเนาะ ไปขับ 200 นะครับ ก็ซานี่ SY 205 C นะครับกับหจกสมศักดิ์ SKT นะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะครับ ทีมงานนะครับ ทีมงานในเครือข่ายนะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับพี่กิตก็ไปได้ปีกว่าแล้วนะครับ เย็นมาบรรยากาศก็ดีครับ อากาศเย็นสบายนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เลิกแล้วครับผมนะครับถ้าเกิดชื่นชอบเนาะ ก็เหมือนเดิมครับก็ฝากดูได้ครับกดแค่ว่าต้าแมคโครสเมืองนะครับทุกช่องทางนะครับ ก็จะขึ้นมาหมดนะครับ เห็นหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ น่าจะเพียงพอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเอารถไปจอดก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมนะครับ ปัญหาคือมอไซค์ จะเอาไปทางไหนบัดเนี่ยนะครับ ดินตันแล้วบัดเนี่ย โอเคครับพี่น้องนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ลาตรีสวัสดิ์ครับจะอัปเดตงานมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ